ก็โอเคนะทุกคนวันนี้ก็พบช่อง AKR เราเช่นเคยวันนี้ช่อง AKR จะมานำเสนอ ไม่ใช่นำมานำเสนอจะมารีวิวไก่ป่าที่ว่ากันไว้ EP ที่แล้วนะ คน
การฉีดอาหารแบบจริงจังเออ การฉีด
ห่วงเนาะ ไม่อยากเนาะโอเค เพื่อไม่การเสียเวลา เดินตามพวกเรามาเลย
มา
ง่วง เปิดคลิป โอเค AKR ก็ โอเคเติ้ลก็จะไปเอาไก่มาให้ดู ขอแผนกล้องไว้ด้านหลัง นี่คนเซียนก็กำลังจะเปิด
ไก่
อ้าว ไม่ใช่ตัวนี้
อ้าว
ไก่ป่าตัวนั้น
ตัวผู้หรือตัวเมีย
ไก่ป่าตัวนั้นฉันเห็นมันสงสารเหลือทน ก็จะตั้งกล้องไว้แล้วก็จะไปจับช่วยเติ้ลนะฮะ เดี๋ยวมันจะไม่ได้ จะไปปิดให้ โอเค ไม่ใช่ตัวนี้ ใช่แล้วตัวนั้น โอ้ไข่มันไข่ด้วย โอเค โอ้โห
อืม คิดว่า ไอที่อยู่
โอ้โห ดูสิ ดูสิทุกคน มันไข่ด้วยแหละ มันไข่ด้วย เอาไว้ของมัน
เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวคุณไม่ได้ฟัก
รอคนจับแล้วก็ปิดไว้อาร์คิว เนี่ย
นะเอาไปรีวิวที่ดีๆ
โอเคท่านผู้ชมรีวิวที่ดีๆก่อนเถอะ ให้กล้องเดินก่อน โอ๊ย มาแล้วลูกจ้าติดเพลงนี้งอมเงียมทั้งที่มันดังไปนะ มันนานแล้ว ที่หนูอยาก
เดี๋ยวบอกว่าสีมันสวยมากเลย
คิดจะรีวิวที่ไหนดี
ตรงนั้นไหมสนามหญ้าเลย
สนามหญ้านะคะมึง มาแล้ว
อยากให้ทุกคนมาเห็นแบบตัวเป็นๆนะไม่ใช่อยู่ในกล้อง
ใช่
อยากจะบอกว่ามันสวยมากสวยกว่านี้ไม่มีแล้ว
<laughs> สวยครับ โอ้ยกล่องมาเห็น ต้องตามเรื่องอีกอุ้ยแสงสวยได้มุมนี้ได้เลยรีวิวเลย
หนังมันห้อง
เดี๋ยวรีวิวไปก่อน ไปกระสอน รีวิวไปก่อนนะ
แป๊บ เอาอีกแล้วต้องทำใจนะเพราะว่าน้องอันนี้
โอเคฮะมงจะสัมภาษณ์นะฮะมง เอ๊ะน้องได้มาจากที่ไหนฮะมง
ได้มาจากที่ป่า
จะสัมภาษณ์น้องละน้องได้มาจากที่ไหน
ได้มาจากที่ป่า
อ๋อทำไมเต้หูน้องขาวจังเลย
เพราะมันเป็นไก่ป่า
<laughs> ทำไมสีน้องสวยจังเลย
ไม่รู้อ่ะไม่รู้
เฮ้ยปอกขามีไว้ทำอะไรอ่ะ
มีไม่หมาย
<laughs> ตอบดิ ตอบดีเลยนี่โชว์ปอกขาให้กล้องดูสีนั้น โชว์ปอกขาเฮ้ยมันบ่เห็นสู้คือใช่แล้วเจอแล้วเห็นแล้วค่ะมอง มีเสียงรบกวนจากไก่บ้านั่นทุกคนจะหันให้ดูมันเป็นบ้าอะไร นั่น มันบ้านะ
มันกลัวหรือเปล่ามันถึงแบบอย่างนั้น
<laughs> โอ้โห
สีสวยมากขาเรียวเล็ก
สีสวยฮะมง
มันยังกลัวคนมันก็เลยไม่กล้าทำอะไรนะ
โอเค เดี๋ยวเราจะถ่ายเป็นปกคลิปก่อนมาหันเข้าหากล้องเลยฮะมึง ได้ละโอเค ฮะมึง
สีแบบโคตรไรเลย
น้องสีสวย ว้าว
ขนมันบ่แตกเนาะแต่ม้วนแตกอยู่ในกรง
ต้องให้กล้องดูแต่หูน้องแล้วโชว์แต่หูหน่อยสิ เต้นจับเลย เต้นจับเลยโชว์แต่ต้องยกขึ้นอีกเดี๋ยวเรา ยกขึ้นมาใกล้ๆเลยน้องโชว์แต่หน่อยหันขาโอ้โหโอ้ไก่ไป ประมาณต่ำลงอีกน้อยนึงโอ้ยโคตรสวยนะนั้นน้องต่ำอีกนิดหน่อย เย็ดจัดเอ้ยสวย ดูแต่น้องชัดเจนนะเดี๋ยวจะหันมุมกล้องฟืบ นี่ นี่ เดี๋ยวหันข้างหน้าแต่น้องขาวทั้งสองข้างนะคะมุง
แต่ไม่เต็ม
แต่ไม่เต็ม ไก่ป่าเลือดผสมหรือเปล่าเนาะ ดูท่าอุ้มคน
ไม่รู้ไก่มันแคะ
ไก่มันแคะ โป่งไม่ได้นะคะมุงมันจะวิ่ง คุณรำคาญมึงละเด้
นั่นกระตากฝันว่าไก่แมว
โอ้
เหมือนว่าหน้าน้องจะหุนหวยแล้วนะ
เอาขึ้นอีกนิดหน่อยอุ้ยสวย อุ้ยสวยเลยถอยออกมานิดหน่อย
อะไรนี่
เจ๊ตึงตึง
กัน
ต้นจับขาหนองไว้แล้วก็นอนเดี๋ยวจะโซโล่คลิปแล้วก็จบโอเค จับขาเพิ่นสิว่าอันหัวคิดเด้ เต้นจับขาไปเลยเดี๋ยวจะโซโล่คลิป โซโล่คลิปละ แป๊บหนึ่งว่ะ
บ่ค่อยอยากจับแรงย้านอัน
ต้องเตรียม
ย้านน้องเจ็บขา แฮงขาหน่อยๆอยู่
อุ้ย
อุ้ย
มันอายว่าสันทากูลาโนสงกกสังได้ นาปาเสีย นะ อ่ะสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วได้การได้การ
เราไม่ก็ปิดคลิปเถอะ
อุ้มน้องมาปิดคลิปเถอะ โอเคเราจะปิดคลิปกันแล้วนะเอาน้องยืนได้เลย น้องยืนตรงมุมนี้เลยน้องยืนตรงมุมนี้ ยกประมาณไหนเนาะ ต้อง ถอยหลังอีกนิดหน่อย เพราะว่า กล่องบ่ได้องศาเลย โอเค โอเคได้ละ โอ้โหเจอเติ้นถอยหลังไปอีก
ตืด
โอเคเราจะมาปิดคลิปกันนั้น โอเคนะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
สีหน้าแบบจริงจัง
กด Subscribe ให้น้องไก่ด้วยว่าจะมารีวิวใหม่ตอนน้องไก่โตกว่านี้
ตอนเดือยมันยาวกว่านี้
โชว์ตูดหน่อยสิ โชว์ตูด โอเค
นี่เดือย
เฮ้ยให้ทุกคนดูเดือยลืม เดือยอ่ะ เห็นไหมเนาะยกสูงขึ้นอีก โอ้โหเห็นละเห็นละนี่ไงน้องเดือย มันต้องอยู่ประมาณนี้
ไก่8 เดือน
ไก่8 เดือนโอเคปิดคลิปจริงๆแล้วทุกคน ดูเดือยเสร็จก็ยืนแอคโชว์หนึ่งท่าแล้วก็จะปิดคลิปไปแอคเลย แอคโชว์ท่าน้องแบบเท่ๆตึงๆตีเก่งๆหน่อยเร็ว one นับจะนับแล้วนะ one two three ตึง ปิดคลิปละไปละ ฟุบ